สวัสดีครับทุกคน วันนี้มีภาพหลุดใหม่มาอีกแล้วนะครับ
วันนี้ทุกคน
คือภาพหลุดเนี่ย
วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์กับScary No Funny นะคะ
วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์กับเกมฟันนี่นะครับผมลืมบอกไปเลย
วิ
แล้วทุกคนนะ ภาพหลุดเนี้ยมันเป็นภาพหลุด8ชิ้นที่มาจากยูทูบเบอร์8คนเว้ย แล้วก็เอามารวมกันได้ข้อความข้อความหนึ่ง
This is the end for some old ไม่รู้นะว่าอ่านถูกไหมอ่านผิดขออภัยด้วย มันแปลว่านี่คือจุดจบของใครบางคน
ถูกแล้วครับ
คุณคิดว่าเป็นจุดจบของใครครับ
คุณคิดว่ามันจะเป็นของใครระหว่าง8คนนี้หรือไม่ก็นอกจากนี้ แต่ที่แน่ๆนะ ผมขอเดาไว้เลยว่าต้องเป็น Dark Speakerman อย่างแน่นอน
เขามีโอกาสตายสูงมากเลยนะคุณ
ลืม ใช่ครับ แต่ด็อกเตอร์ก็มีโอกาสตายเหมือนกัน แต่ Secret Agent
แล้วดาฟบูมเขามาเกี่ยวอะไรด้วยครับ
ผมไม่รู้เหมือนกันแล้วเขาจะเอารูปภาพดาฟบูมมาใส่ทำไมครับเนี่ย ดาฟบูมเขาก็ teleport ได้นะ TV Woman ก็ teleport ไปพร้อมกับสามสาวอยู่แล้วรัฐ TV Man ก็ teleport ได้คิริโตะก็น่าจะรอดเพราะเป็นพระเอก มันมีโอกาสแค่คนเดียวกับไอ้ด็อกเตอร์เนี่ยแหละ
แต่ผมสงสัยทำไมหูฟัง Dark Speakerman มันดูแบบแปลกๆยังไงไม่รู้ครับ
มันตำแหน่งมาตั้งแต่ EP นั้นแล้วที่มีรอยร้าวตรงหน้าจอของ Dark Speakerman อะแล้วก็ EP ต่อมาที่แบบ Dark Speakerman อยู่ในลิฟต์พอไฟมันดับ ก็มีแสงสว่างจาก Dark Speakerman แค่คนเดียวเหมือนว่าเขาจะตายยังไม่รู้
ผมคิดว่าสามสาว อาจจะมีโอกาสก็ได้นะครับ เพราะเขาเข้าไปในฐานทัพเรียบร้อยแล้ว แต่ไม่น่าหรอกมั้ง
เพราะว่า TV Woman ได้กอดฝากอีกกอดสองสาวอีกคนอีกสองคนไว้แล้วก็ teleport หนีออกมาได้ทัน
แต่คิริโตะนะครับ อาจจะเกือบตายเลยก็ได้
คิริโตะอาจจะตัวขาดก็ได้ แล้วจากนั้นบาวคาเมล่าแมนก็มาช่วยเอาไว้
ฮะ
แล้วก็เกกัน
แล้วรัฐทีวีแมน รัฐทีวีแมนผมคิดว่าเขาไม่น่าตายง่ายๆหรอก
นะฮะ
เพราะ รัฐทีวีแมนเขาไม่ธรรมดาไงล่ะ
พูดแต่ละ TV Man คนนี้เขาโหเขา เป็นคนเดียวกันกับคนที่เดินเข้าไปในฐานทัพนั้นใช่ไหมโอเค งั้นเราก็จะมาวิเคราะห์นะครับว่า ดาฟ้าบูมเกี่ยวอะไร แปลว่าตอนต่อไปอาจจะมี Secret Agent ก็ได้นะทุกคน แต่หน้า TV Woman นี่ก็คือแบบฮะ แต่ทุกคนดู
หยุด recording ก่อนครับ ผมเผลอเอาโปรแกรมอัดออก
โอ้
ตื้อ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 
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราวิเคราะห์ต่อ คุณเห็นนี่ไหมครับ นี่คือ ภาพที่ทำให้เราได้รู้ว่าทุกคนจริงจังกันหมดเลยนะครับ เราเห็นคิริโตะกับ ข้างบนเนี่ยเราจะไม่เห็นสีหน้าของพวกเขานะครับ แต่ข้างล่างเนี่ยแปลกๆนะ ข้างบนไม่เห็นสีหน้าหมดเลย แต่ข้างล่างเห็นสีหน้าหมดทุกคนเลย แต่ทำไมรัฐทีวีแมนถึงไม่โชว์สีหน้าออกมาสักครั้งเลย
เราลองมาดูตรงอักษรก่อน
This is the end for someone.
นะ ที่ Speaker Woman เหรอ
นี่คือจุดจบสำหรับใครบางคน
เอ็น
เอาล่ะทุกคนช่วยเม้นหน่อยนะ
ด็อกเตอร์
คุณคิดว่าใครที่จะตุยในตอนต่อไป ก็บอกผมไว้ได้
ด็อกเตอร์ไม่น่าคุย
ด็อกเตอร์อาจจะตุยก็ได้นะ หรือไม่ก็ดาร์คสปีเกอร์แมน แล้วทำไมหูฟังเขาหลุดอย่างนั้นน่ะ
ไร ไรที่ตัวเองอะ
ทำไมหูฟังเขาเป็นอย่างนั้นน่ะ
ฟังเขาแหว่งเขามีโอกาสตาย 50%
แล้วด็อกเตอร์อะ
มันไม่ตายง่ายๆหรอกซีรีส์นี้อ่ะ
Secret Agent น่าจะ0ส่วน คิริโตะก็น่าจะประมาณ 60% น่ะที่จะรอด มี 40% ที่จะตาย ส่วน
คนไหม
ลาทีบีแมนอันนี้เป็น0เลย 0% ที่จะตาย เพราะว่ามันสามารถ teleport หนีได้
และอีกอย่างเข้ามากันเป็นแก๊งด้วยนะตอน เข้ามา
Camera Woman กับ Speaker Woman อันนี้น่าจะสักประมาณ 20 ก็พอ เพราะว่าเขาอยู่กับ TV Woman แล้ว TV Woman ก็สามารถพาเขา warp ได้ ส่วน TV Woman อะเหรอ อันนี้0เลยครับ เพราะว่าเขาสามารถ warp ได้ Secret Agent เกี่ยวอะไรไม่รู้นะครับ
ใคร
ส่วนด็อกเตอร์นี่ก็มีโอกาสพอสมควรเลย ประมาณ 60 อะ 60% ที่จะไม่รอด
มีโอกาส
มีโอกาสสูงเลยเพื่อน มีโอกาสสูงมาก เพราะว่าตอนนี้คิริโตะอะ กับดาร์คสปีเกอร์แมนอะพุ่งเข้าไปในห้องสีฟ้า ซึ่งเป็นห้องเดียวกันกับที่ด็อกเตอร์อยู่
โอ้โหแม่ง โคตรห้าว
แบบพุ่งเข้าไปในห้องสีฟ้า ซึ่งเป็นห้องเดียวกันกับด็อกเตอร์อยู่ แถมยังมี Skibidi Toilet อะที่เฝ้าประตูอะที่หน้าตาเหมือนกับที่เป็น เผ่าพันธุ์เดียวกันกับ Skibidi Toilet ที่เจอในตอนที่70 part 2ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับภาพหลุดใครมีทฤษฎีเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับพี่ไม่ได้ขอจบเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
ไปซะ